คุณปู่ ดร.อธิราช มณีภาค อดีตผู้พิพากษาหัวหน้าคณะในศาลฎีกา วัย 84 ปี ตามหาหลานชาย พันตรีกายสิทธิ์ มณีภาค และร้อยตำรวจโทสิงขร มณีภาค ณ อนุสรณ์สถานผู้เสียสละเขาค้อ เสียชีวิตเมื่อปี พ.ศ. 2524 จากการสู้รบเหตุการณ์ไม่สงบ เขาค้อเคยได้รับชื่อว่าเป็นดินแดนแห่งคอมมิวนิสต์ เป็นพื้นที่สีแดงที่คุกรุ่นไปด้วยควันไฟของการสู้รบจากผู้ที่มีแนวคิดทางการเมืองที่แตกต่าง ช่วงปี พ.ศ. 2511 ถึงปี พ.ศ. 2525 ทำให้มีทหารตำรวจและพลเรือนล้มตายเป็นจำนวนมาก
เพื่อนไทยคงจำ วีรกรรมเขาค้อ ฝ่ากระสุน ปต
ตอนนี้อยู่ที่ไหนครับ
ที่อนุสรณ์สถานผู้สละชีวิตเขาค้อ
บริเวณนี้นะครับ ท่านคุณปู่นะครับ ดร.อธิราช มณีภาค ได้มาชมนะครับ อนุสรณ์สถานผู้เสียสละนะครับ ที่เขาค้อ บริเวณนี้มีการจารึกชื่อผู้เสียสละนะครับ ในเหตุการณ์เขาค้อไว้อย่างมากมายนะครับ แล้วก็เป็นดินแดนแห่งประวัติศาสตร์ชิ้นหนึ่งนะครับ ที่ประเทศไทยจะต้องจารึกเอาไว้ในดินแดนเพชรบูรณ์และบริเวณเขาค้อนะครับ ซึ่งนะครับ สองรายนามนะครับที่ปรากฏอยู่ในจารึกชื่อนี้นะครับ มีนามสกุลมณีภาค ก็คือจ่าสิบเอกกายสิทธิ์ มณีภาค ซึ่งได้เสียชีวิตในเหตุการณ์นี้ด้วย ต่อมาได้พระราชทานยศเป็นพันตรีกายสิทธิ์ มณีภาค อีกคนหนึ่งนะครับก็คือเป็นตำรวจนะครับ ก็คือพลสิงขร มณีภาค ต่อมาได้พระราชทานยศเป็นร้อยตำรวจโทสิงขร มณีภาคนะครับ ญาติใครพี่น้องใครก็มาหาชื่อนามสกุลได้นะครับ อาจจะมีชื่อแล้วก็นามสกุลญาติของตัวเองก็ได้ <laughs> ซึ่งเป็นพันนะครับคุณปู่ เป็นพันคนนะครับ จำนวนเยอะทีเดียวในเหตุการณ์เขาค้อนะครับ วันนี้เราขึ้นมาไกลที่เขาค้อ
ไอ้หน่อย
เอามีชื่อหนึ่งนะครับ ก็คือร้อยตรีประมุขตัญญบุตรนะครับ นามสกุลคล้ายๆกับพี่เขยนะครับของผมนะครับ สามีคุณนภรัตน์ตัญญบุตรนะครับ เดี๋ยว
ตายเมื่อพ.ศ.
2524นะครับนามสกุลตัญญบุตร ขณะนี้นะครับคุณปู่นะครับดร.อธิราชมณีภาค ได้มาที่อนุสรณ์ผู้เสียสละเขาค้อ นะครับอนุสรณ์
สถาน
ผู้เสียสละเขาค้อ นะครับผู้เสียสละเขาค้อซึ่งมี หลานของท่านนะครับสองคน นะครับ จารึกชื่อในบริเวณอนุสรณ์สถานนี้ด้วย นะครับก็คือพันตรีกายสิทธิ์มณีภาคและร้อยตำรวจโทสิงขรมณีภาค นะครับ เป็น อนุสรณ์สถานนะครับวีรชน ที่ประเทศไทยต้องจารึกเอาไว้ในครั้งประวัติศาสตร์ในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น จุดชมวิวอนุสรณ์ผู้เสียสละเขาค้อ บรรยากาศรอบเขาค้อ
สมเสียงร้องไห้ คงดังระงมใครจะข่มหัวใจไว้ได้ ลูกไรเดียงสา ถามหาพ่อ อยู่ไหน
จุดชมวิวอนุสรณ์ผู้เสียสละเขาค้อ
มวลหมู่พี่น้อง
นี่เป็นต้นอย่างนี้
อันนี้ภาพบรรยากาศนะครับฐานกรุงเทพแล้วก็บรรยากาศบริเวณเขาค้อ นี่สถานที่จำลอง ฐานทัพในอดีต
เพื่อนไทยคงจำวีรกรรมเขาค้อ ฝ่ากระสุนปอตอ ของพกค ชายแดน
เมื่อเหตุการณ์ความขัดแย้งยุติลง เขาค้อก็ปรับเปลี่ยนกลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวอันโดดเด่นและสวยงามมีเสน่ห์ที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศ อนุสรณ์สถานผู้เสียสละเขาค้อตั้งอยู่บนยอดเขาสูงที่สุดของเขาค้อเป็นแหล่งเรียนรู้ทางประวัติศาสตร์มีจุดชมวิวที่สวยงาม มีทะเลหมอกพิพิธภัณฑ์อาวุธมีฐานกรุงเทพที่ผู้ก่อการร้ายใช้เป็นฐานต่อมาถูก ยึดโดยฝ่ายทหารขอเชิญทุกท่านมาเยี่ยมชมกันค่ะ เชิญค่ะ เชิญเจ้า